สวัสดีครับ วันนี้นะฮะมีคลิปดีๆมาฝากอีกแล้วนะครับ คลิปวันนี้นะครับก็อาจจะเป็นการออกมาเตือนสติเพื่อนๆนะฮะแต่ว่ามันจะเป็นวิธีการนะเขาจะบอกว่าอย่างนี้เป็นวิธีการปลดหนี้แบบรวดเร็วและทำได้จริงนะครับข้อมูลวันนี้ผมเอาจากเว็บไซต์ money guru dot co dot th นะครับแต่ว่าเขาก็เอาเนื้อหาสาระนี้มาจากธนาคารอาคารสงเคราะห์อีกทีนะสำหรับเว็บไซต์ของ Money Guru เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าวิธีปลดหนี้แบบรวดเร็วทำได้จริงจากธนาคารธอส.แต่เท่าที่ผมอ่านแล้วอ่ะมันเป็นวิธีปลดหนี้จริงๆแต่มันคงไม่รวดเร็วหรอก <laughs> แต่ทำได้จริงไหมทำได้จริงถ้าคุณใจแข็งพอนะครับแต่ว่ามันไม่เร็วหรอกนะไปเริ่มกันดูเลยกันเลยดีกว่านะครับเป็นข้อๆเลยดีกว่านะนะผมขออนุญาตอ่านให้ฟังนะเอาเนื้อหาสาระของเขามาก็อ่านให้ฟังกันไปเลยละกันนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับสำหรับท่านนะฮะที่กำลังเป็นหนี้ในเวลานี้นะและกำลังหาแนวทางแก้วันนี้เราอยากให้ท่านลองอ่านวิธีปลดหนี้แบบรวดเร็วทำได้จริงจากธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับโดยทางธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้ออกมาแชร์แนวทางสำหรับการแก้ปัญหาเรื่องการแก้ปัญหาหนี้สินและสามารถปลดหนี้แบบรวดเร็วด้วยตนเองนะครับเอาไปดูกันไปดูกันนะสำหรับท่านที่ต้องเผชิญหน้ากับการเป็นหนี้นะในเวลานี้ยิ่งในยุคโควิดเนี่ยยิ่งมีโอกาสที่เป็นหนี้ได้ง่ายขึ้นซึ่งการมีจำนวนหนี้เพิ่มมากขึ้นในขณะที่รายได้เรายังเท่าเดิมเนี่ยนะครับทำให้หนี้เนี่ยกลายเป็นภาระที่สร้างปัญหาชีวิตในด้านอื่นๆตามมาแม้ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ที่แก้ได้ยากแต่ก็ยังมีวิธีที่ช่วยให้คุณสามารถปลดหนี้นะที่มีอยู่ได้อย่างรวดเร็วนะไปดูเคล็ดลับกันนะครับเคล็ดลับดังต่อไปนี้นะครับข้อแรกนะฮะหยุดวงจรการสร้างหนี้ใหม่อ่านะครับคือเอาผมอ่านให้ฟังก่อนละกันเขาบอกว่าในระหว่างที่ท่านผู้อ่านยังชำระหนี้เก่าไม่หมดก็ต้องหยุดการสร้างหนี้ใหม่นะด้วยมาตรการรัดเข็มขัดให้ตัวเองด้วยการตัดการตัดภาระค่าใช้จ่ายอันอื่นๆที่ไม่จำเป็นหยุดการใช้บัตรเครดิตห้ามยุ่งกับการกู้หนี้นอกระบบและเลิกใช้วิธีหมุนเงินเพื่อโปะยอดหนี้นะครับข้อแรกเลยคือหยุดการสร้างหนี้ใหม่ ผมเองนะจะได้รับไลน์และมีคำถามเข้ามาเยอะว่าตอนนี้มีหนี้เท่านู้นเท่านี้อยากจะกู้ เงินเพิ่ม ผมก็เลยถามว่าการกู้เงินเพิ่มของคุณมันเป็นการแก้ปัญหายังไงไหนอธิบายผมฟังหน่อยสิ นะครับเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับถ้าคุณไม่ใช้หนี้อะไรเลยสักบาทสมมุติคุณไม่ต้องใช้หนี้อะไรเลยสักบาทในหนึ่งเดือนเนี่ยคุณสามารถกินอยู่ใช้ได้คือมีกินมีใช้ในครอบครัวไหม พอไหม นะหลายคนบอกไม่พอถ้าเกิดเฉพาะรายได้คุณ ที่มีโดยไม่ต้องใช้หนี้แล้วยังใช้ไม่พออันนี้อันนี้ต้อง ใครก็ช่วยไม่ได้แล้ว <laughs> อันนี้บอกเลยว่าใครก็ช่วยไม่ได้ นะครับช่วยไม่ได้แล้วแบบนั้นอันนี้คือไม่ต้องพูดกันต่อแล้วแหละคือ คือพูดง่ายหาเงินมาใช้จ่ายต่อเดือนยังไม่พอเลยยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องหนี้สินอ่ะอันเนี้ยอันนี้เลิกพูดเถอะไม่ต้องแนะนำละ จบไม่รู้จะแนะนำไงเหมือนกัน นะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ บอกว่าอ่ะไม่ต้องจะอ่ะมีหนี้เท่าไหร่มีที่มีหนี้เท่าไหร่เก็บไว้ก่อนยังไม่ต้องพูดถึงนะ รายได้พออะไรจ่ายไหมอ่ะพอ นะ ถ้าพอเสร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งคิดสร้างหนี้ใหม่ไอ้หนี้เก่าที่มันเป็นอยู่ให้มันเป็นไป พักไว้ก่อนนะหนี้ใหม่อย่าเพิ่งคิดสร้างนะต้องถามต่อว่าที่จะสร้างหนี้ใหม่สร้างหนี้ใหม่เพื่ออะไรเพื่ออะไรรู้ป่ะก็คือเพื่อเอาเงินมาจ่ายหนี้เก่าเอามาใช้เอามาจ่ายหนี้เก่าหมุนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันจะพอกพูนนะครับข้อแรกคือหยุดการสร้างหนี้ใหม่ หยุดก่อนเลย นะครับ ต่อมานะฮะข้อที่สองคือตัดภาระรายจ่ายที่ไม่จำเป็นนะครับเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังก่อน เขาบอกว่างี้วิธีการหยุดวัฏจักรหนี้คงค้างนะฮะสิ่งแรกที่ต้องเริ่มทำเลยก็คือว่าการเริ่มต้นควบคุมค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น โดยการหั่นรายจ่ายต่างๆที่เป็นเรื่องฟุ่มเฟือยที่ทำให้กระแสเงินสดของคุณสะดุดเช่นการช้อปปิ้ง การสังสรรค์การท่องเที่ยวเป็นต้น ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่เร็วที่สุดในการช่วยปลดหนี้เพราะคุณสามารถนำเงินส่วนนี้มาใช้ในการปลดหนี้บางส่วนได้ก่อนที่ดอกเบี้ยจะบานปลาย นะครับ ข้อสองคือตัดภาระรายจ่ายที่ไม่จำเป็น นะลองไปดูซะนะว่า รายจ่ายที่ไม่จำเป็นของคุณมีอะไรบ้างนะข้อนี้ผมขอเสริมแทรกนิดนึงผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าให้เอากระดาษมาหนึ่งใบ มานั่งเขียนว่า รายรับมีอะไรบ้างรายจ่ายมีอะไรบ้างคำว่ารายจ่ายของผมเนี่ยยังไม่ต้องรวมภาระหนี้นะภาระหนี้ยังต้องมาเอามารวมเอามานั่ง list เลยรายจ่าย วันหนึ่งทำอะไรบ้างวันหนึ่งใช้อะไรบ้างกินข้าวเช้ากินข้าวกลางวันกินข้าวเย็นค่ารถเมล์ค่ารถ บี ที เอส ค่าน้ำมัน ค่าทางด่วน ปีหนึ่งคุณคำนวณเลยว่าปีหนึ่งคุณเอารถเข้าศูนย์บริการปีละกี่ครั้ง นะเฉลี่ยครั้งละกี่พันนะเอามาหารค่าเฉลี่ยดูว่าต่อเดือนมันเป็นเงินเท่าไหร่ค่าประกันชีวิตค่าประกันรถ ค่าพรบค่าต่อภาษีรถ ค่าเทอมลูก ค่ากินอยู่ลูกต้องให้พ่อให้แม่เท่าไหร่ นะค่าโทรศัพท์มือถือ นะไปกินข้าวนอกบ้านเดือนละกี่ครั้ง เอาพฤติกรรมที่ผ่านๆมาของเรามามาลองเฉลี่ยดู ว่ารายจ่ายของคุณต่อเดือนมันเท่าไหร่ นะครับ พอคุณ list มาเป็นประเภทประเภทค่าใช้จ่ายเสร็จแล้ว คุณจะรู้ว่าอ๋ออันนี้กูลดได้ อันนี้กูลดได้ค่าน้ำมันรถก็ลดได้ก็คือแบบว่าไม่ต้องไปเที่ยวเยอะถ้าไม่ต้องไปเที่ยวเยอะค่าน้ำมันรถก็ไม่ต้องค่าน้ำมันค่าน้ำมันรถก็จะลดลงถูกไหม อ่าไปกินข้าวนอกบ้านก็ไปกิน food court ได้ไหม ไปกิน food court แทนไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปกินร้านหรูอ่ะเออผมเนี่ยนะบอกเลยช่วงเวลาที่ผมเป็นหนี้เยอะๆ ผมแม่งไม่เคย ผมแม่งไม่เคยกินข้าวแบบร้านหรูเลยนะ แม่งกินแต่ food court อ่ะ อันนี้พูดจริงๆนะกินแต่ food court แบบตลอดเลยอ่ะ นี่คือแบบว่า ก็ยังงงงก็ไม่ใช่งงตัวเองนะคือแบบเออกูก็ผ่านมาได้นะ <laughs> กินแต่ food court นะบอกตรงไม่ได้ไม่ได้กินร้านอาหารเลย นะครับ เอาเป็นว่าอ่ะไปดูว่ารายจ่ายที่ไม่จำเป็นอะไรของคุณเอาออกไปตัดออกไปได้ไหม ผมว่าทำได้นะผมว่าทำได้นะอันนี้ไม่ต้องรวมไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงเรื่องภาระหนี้นะภาระหนี้ไม่ต้องพูดถึงพูดถึงเดี๋ยวเครียด <laughs> เดี๋ยวเครียดไม่ต้องพูดถึงเอาแค่รายจ่ายเอาไปไปหาวิธีการลดรายจ่ายลงนะนี่คือข้อที่สอง ข้อที่สามคือหยุดการใช้บัตรเครดิตหยุดเลยอันนี้เขาบอกให้หยุดเลยแต่สำหรับผมผมบอกว่า ไม่ต้องหยุดก็ได้แต่ว่าไอ้บัตรเครดิตที่คุณใช้อ่ะ ใช้รูดในสิ่งที่จำเป็นจะต้องใช้จริงๆค่าน้ำค่า เติมน้ำมันรถค่าโทรศัพท์ ที่ต้องใช้ ถ้าจ่ายค่า อินเทอร์เน็ตจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้ก็ก็จ่ายไป นะซื้อของเข้าบ้านก็ใช้บัตรเครดิตได้ไม่เป็นไรแต่ว่า หลังจากที่เราเริ่มตั้ง เป้าไว้แล้วว่าเราจะหยุดสร้างหนี้นะการที่คุณใช้บัตรเครดิตรูดก็กลายเป็นการสร้างหนี้เหมือนกันถ้าเกิดคุณไม่จ่ายหนี้ตามรอบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องจ่ายหนี้ตามรอบที่เขาบอกบอกมานะอ่ารูดใหม่ก็ต้องเดือนถัดไปก็ต้องจ่าย สมมุติเราเป็นหนี้เดิมอยู่แล้วมีวงเงินบัตร ห้าหมื่น เรามีหนี้เดิมอยู่แล้ว สี่หมื่น นะครับ ไอ้รอบที่เราต้องจ่าย ไอ้ สี่หมื่น ขั้นต่ำ สี่พัน ก็ก็จ่ายไป นะไอ้ไอ้ของใหม่ที่คุณรูดทุกเดือนใช้ก็ต้องจ่ายต่างหากนะคือเขาบอกว่าหยุดการใช้บัตรเครดิตเลยแต่ผมบอกไม่จำเป็นคุณรูดแต่ว่าไอ้ไอ้หนี้ใหม่คุณต้องรูดใช้เต็มจ่ายเต็มนะอ่านะแต่เขาบอกว่า บัตรเครดิตเนี่ยนะครับเป็นตัวช่วยในการจับจ่ายใช้สอยของสำหรับคนยุคใหม่แต่ด้วยรูปแบบการใช้งานที่แสนสะดวกสบายใช้ผ่อนสินค้าแถมยังมีส่วนลดล่อตาล่อใจเนี่ยทำให้บัตรเครดิตกลายเป็นตัวสร้างหนี้ได้ด้วยเช่นกันนะ เขาบอกว่าถ้าคุณมีบัตรเครดิตหลายใบและไม่สามารถวางแผนการใช้งานได้นะแน่นอนว่านะฮะจะสร้างหนี้เกินกว่าที่จะจ่ายไหวดังนั้นคุณจะต้องหยุดการใช้บัตรเครดิตเพื่อเป็นการปลดหนี้บัตรเครดิตให้หมดไว แต่ว่าอันนี้อาจจะสุดโต่งไปนิดนึงผมว่า ไม่ต้องหยุดก็ได้แต่ว่า ไอ้หนี้ก้อนใหม่ต้องใช้เต็มจ่ายเต็มนะใช้ใช้เท่าไหร่จ่ายเต็มนะใช้เท่าไหร่จ่ายเต็ม ข้อสี่นะฮะคือบอกว่าห้ามยุ่งกับการกู้หนี้นอกระบบอันนี้ไม่ต้องพูดถึง อย่าไปเด็ดขาดห้ามกู้หนี้นอกระบบเด็ดขาดนะถ้าคุณย้อนกลับไปข้อแรกๆที่ผมบอกว่า อันดับแรกเรื่องภาระหนี้รายเดือนเนี่ยพักไว้ก่อน ยังไม่ต้องพูดถึงนะอันดับแรกภาระหนี้รายเดือนพักไว้ก่อนถ้ารายได้คุณ มันเพียงพอต่อ ค่าใช้จ่ายประจำเดือนทั้งหมด ครอบคลุมทั้งหมด อันนี้คุณไม่จำเป็นต้องไปกู้หนี้นอกระบบนะคือพูดง่ายๆคือ บางคนบอกจะไม่กู้หนี้นอกระบบได้ยังไงก็เจ้าหนี้มันทวงกูทุกวัน เดี๋ยวก่อนมึงอย่าเพิ่งโง่ <laughs> มึงอย่าเพิ่งโง่เจ้าหนี้ในระบบมันทวงก็เรื่องของมันมึงไม่มีก็ไม่ต้องมึงไม่มีก็ไม่ต้องจ่าย มึงไม่มีมึงก็ไม่ต้องไปยืมนอกระบบมาจ่ายในระบบมึงโง่หรือเปล่า นี่เนาะนี่ในระบบแม่งดอกเบี้ยก็ถูกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังถูก นะแล้วมันมันทวงหนี้ด้วยวิธีการอะไรโทรมาทวงหรือไม่ก็ฟ้องมันไม่มากระทืบ <laughs> มันไม่เขย่าหน้าบ้านมันไม่มา ขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกแบบน่ากลัวมันจะมายิงมาฆ่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างโง่ไปกู้หนี้นอกระบบ นะครับเป็นหนี้ในระบบดีๆอย่าโง่ไปเอานอกระบบมาปิดในระบบนี่คือโคตรโง่เลย นะครับ เพราะฉะนั้นผมที่ผมบอกคุณย้อนกลับไปฟังข้อแรกๆว่าถ้ารายได้คุณมันเพียงพอกับรายจ่ายยังไม่ต้องพูดถึงภาระหนี้อันนั้นแสดงว่าคุณคุณคุณมีชีวิตอยู่รอดได้แล้วล่ะ นี่ควรควรจะดีใจละ อันนี้คุณควรจะดีใจแล้วข้อแรกเลยดีใจชิบหายเลยแม่ง รายได้กูยังพอกับค่าใช้จ่ายกินข้าวให้ลูกให้เมียให้พ่อแม่ พอแล้วล่ะ ไม่ต้องไปเที่ยวก็ได้ไม่ต้องเที่ยวคือแม่งทำงานกลับบ้านทำงานกลับบ้าน แต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ นะครับ ภาระหนี้ไม่ต้องพูดถึงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณวางเรื่องภาระหนี้ต่อเดือนที่คุณต้องจ่ายคุณจะต้องไม่ไปกู้หนี้นอกระบบ ห้ามเด็ดขาดนะบอกเลยว่าห้ามยุ่งกับหนี้นอกระบบ นะครับ ต่อมาข้อต่อมา เลิกใช้วิธีหมุนเงินเพื่อโปะยอดหนี้อ่านะมาดูกัน การยืมเงินจากเพื่อนอีกคนหนึ่งมาโปะยอดหนี้ของเพื่อนอีกคนหนึ่งหรือการใช้วิธีถอนเงินสดจากบัตรเครดิตออกมาให้จ่ายหนี้อื่นๆทั้งหมดนี้ล้วนไม่ใช่วิธีที่ทำให้คุณปลดหนี้ได้ แถมยังมีโอกาสเพิ่มหนี้สินจากการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยในส่วนที่หยิบยืมเงินจากอนาคตมาใช้ รวมถึงอาจทำให้เสียความเชื่อใจกับคนรอบข้างได้ด้วย การปลดหนี้ให้ได้ผลจึงควรเลิก วิธีใช้หมุนเงินมาโปะหนี้ หนี้เก่าหนี้ใหม่จ่ายหนี้เก่าหนี้ใหม่กว่ามาจ่ายหนี้ใหม่หนี้ใหม่สุดมาจ่ายหนี้ใหม่สุดไม่หนี้ใหม่กว่างงแล้ว นะครับคือพูดง่ายอย่าอย่าหมุนเงิน นะครับ อย่าหมุนหนี้มาโปะหนี้ นะอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังอ่ะเคยบอกยืมเพื่อนยืมเพื่อนมหาลัยยืมเพื่อนที่ทำงานยืมเพื่อนมัธยมยืมเพื่อนข้างบ้านยืมเพื่อนประถมยืมเพื่อนอนุบาล <laughs> แม่งจนหมดเพื่อนแล้วหมดเพื่อนทำไงวะกูเอ้า ลุงป้าน้าอาอาเจกอาอึ้มอาแปะอากง อาเมื่อ อะไรอาเจกอาซอ <laughs> อะไรยืมแม่งหมด เออคือแบบยืมคนนั้นมาจ่ายคนนี้ยืมคนนี้มาจ่ายคนนั้นอันดับแรกผมยกตัวอย่างนะ ถ้ายืมญาติพี่น้องกันก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดไปยืมเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวกูให้ดอกเบี้ยมึง ยืมหมื่นให้ดอกเบี้ยมึงพันหนึ่งเว้ย เท่ากับคุณเสียแบบคุณมีคุณมีหนี้เพิ่มมาพันหนึ่งแล้วนะ นี่คือดอกเบี้ยนะ แล้วแล้วสุดท้ายอ่ะ คุณจะไปสร้างความเดือดเดือดร้อนให้คนพวกนี้เขาด้วย เพราะคุณรู้ทั้งรู้ว่าคุณหมุนไปหมุนมาสุดท้ายไอ้คนสุดท้ายที่คุณไปยืมแม่งจะซวย ไอ้คนแรกๆที่คุณยืมไม่ซวยหรอกเพราะคุณจะยืมคนอื่นมาใช้หนี้คืนได้แต่คนหลังๆเนี่ยมันคุณจะไปยืมใครไม่ได้แล้วคนนั้นคนเหล่านั้นเขาจะซวยเพราะฉะนั้นอย่าไปสร้างความซวยให้กับเขาเห็นใจเขา นะครับและสงสารเขาด้วย นะอย่าเอาเรื่องทุเรศทุเรศของเราที่เป็นหนี้เป็นสินสร้างหนี้สร้างสินเยอะไปทำให้คนอื่นเขาซวยไปด้วยไม่เอานะครับ นะเพราะฉะนั้นห้ามเลยนะครับหมุนหนี้อ่ะเขาเรียกเอาหนี้เก่ามาเอาหนี้ใหม่มาจ่ายหนี้เก่าอะไรแบบนี้หมุนไปเรื่อยไม่เอา คือผมบอกเลยว่าห้ามหมุนหนี้ ไม่ไม่มีเงินจ่ายหนี้ก็อยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆก่อนฟังฟังให้จบก่อน นะครับ ต่อมานะครับเขาบอกว่าจัดการแยกประเภทหนี้ที่มี ออกมาให้ถูกต้องนะเขาบอกว่านะฮะในกรณีที่มีหนี้สินหลายหนี้สินหลายก้อนแนะนำให้เริ่มต้นจากการจัดหมวดหมู่หนี้ออกมาเป็นประเภทเพื่อเป็นการจัดลำดับหนี้สินที่มีอยู่ ซึ่งจะช่วยทำให้สามารถตัดสินใจได้ว่าหนี้ในส่วนไหนเป็นเงินคงค้างที่ต้องได้รับการชำระก่อนหรือหลังอ่ะ มาเขียนเลยบัตรเครดิตใบไหนเป็นหนี้เท่าไหร่บัตรสินเชื่อเงินสดบัตรโอ้ list มา เป็นหนี้ เพื่อนคนนั้นเพื่อนคนนี้ นั่งลำดับก่อนว่าเราควรจะจ่ายหนี้คนไหนก่อน นะครับให้ผมแนะนำนะครับ หนี้ไหนที่เราดึงได้ดึงไปก่อน ยังไม่ต้องจ่ายแต่หนี้ไหนที่เราคิดว่ามันทำความเดือดร้อนให้เราเหลือเกินก็อาจจะรีบจ่ายมันก็ได้แต่จริงๆแล้วในหลักการคือ คุณ list มาให้หมดเลยว่าเป็นหนี้อะไรบ้าง นะครับในหลักการก็คือว่าสำหรับผมนะหลักการผมเลยนะส่วนใหญ่ผมจะชอบ เก็บเงินนะก็ย้อนกลับไปข้อแรกๆที่บอกว่ารายรับลบรายจ่าย ให้เพียงพอก่อนยังไม่ต้องพูดถึงการชำระหนี้พอเพียงพอเสร็จแล้วมาเรามาลดเรามาลดรายได้อะไรของเราลงมาได้บ้างมาดูมีรายได้อะไรที่เราเอ้ยไม่ใช่รายจ่ายอะไรที่เราลดลงได้บ้างนะลดไปเอาเฮ้ยเดือนนี้สามารถเก็บได้เดือนละ สามพัน นี่หว่าอ่ามีเงินเก็บเดือนละ สามพัน นะครับหกเดือนก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน ไล่ทุบไปทีละใบนะบางคนบอกว่าโอ้เก็บเงินได้แค่เดือนละ สามพัน ผมมีหนี้ตั้ง สี่ห้า แสนเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่ามึงโง่ไง <laughs> ถ้ามึงถ้ามึงรู้ว่าค่าใช้จ่ายมึงต่อเดือนเนี่ย กับรายรับเนี่ยมึงประหยัดแล้วมึงยังเหลือได้แค่ สามพัน มึงบ้าหรือเปล่ามึงไปสร้างหนี้กัน สี่ห้า แสน อันนี้ก็ช่วยมึงไม่ได้แล้ว ถูกไหมถ้าสมมุติว่าสร้างหนี้ สี่ห้า แสนเงินเดือน ห้าหมื่น แล้วหักค่าใช้จ่าย ประจำวันยังไม่ได้หักหนี้มึงยังเหลือแค่ สามพัน นี่ มึงบ้าแล้วนะ ถ้าเกิด มึงเงินเดือน ห้าหมื่น เนี่ยมึงต้องมีเก็บไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเดือนละหมื่นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด คุณคุณมีรายได้ คุณเก็บได้เดือนละ สามพัน เท่ากับคุณมีรายได้ประมาณ สองหมื่น คุณก็ไม่ควรจะมีหนี้เกิน สองแสน น่ะ สองแสน มีทั้งหมด เจ็ดแปด ใบก็ใบละสัก สี่ห้าหมื่น ก็ค่อยๆไล่เก็บไปค่อยๆไล่ทุบไป นะแต่บางคนหนี้สินมันบานตะไทยแบบนี้มันทำไงมันก็ไม่ได้อันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะ <laughs> มันไม่มีวิธีแก้จริงๆนะบางทีผมถามเป็นหนี้ผมบอกบางทีผมบอกอุ้ยพี่หนี้พี่เยอะมากเลยอะหนี้พี่เยอะกว่ารายได้พี่หลายเท่าตัวเลยอะคือบอกตรงๆแก้ได้ไหมแก้ได้นะแต่มันอาจจะไม่หมด มันอาจจะไม่หมดแล้วมันอาจจะต้องโดนฟ้อง อาจจะต้องโดนยึดทรัพย์นู่นนี่นั่นพี่มีทรัพย์ไหมตอนนี้ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดเรื่องถึงการจะชำระหนี้เขาเลยเอาเป็นว่าดูก่อนว่าทรัพย์พี่มีอะไรที่ไหนยังไงบ้าง นะ เคลียร์ออกไปให้หมดก่อน นะหลังจากนั้นถ้าพี่ยังนิสัยดีอยากจะใช้หนี้เจ้าหนี้ก็ก็ก็ทำไปแต่ถ้าเกิดใช้แล้วใช้ไม่หมดแน่ๆพี่ก็ไม่โดนยึดทรัพย์แล้วแหละไม่เป็นไร นะเคลียร์ไปก่อนนะแต่ถ้าเกิดนะครับ มาจัดแยกประเภทเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับผมเนี่ยผมมักจะเก็บเงินก้อนไว้แล้วผมจะไล่ปิดทีละใบใบไหนที่ ปิดได้ปิดใบไหนที่ปิดไม่ได้แต่เจรจาหนี้ได้ดอกเบี้ยดีๆโอเค เซ็นสัญญาปรับโครงสร้างหนี้เลยค่อยๆไล่ไป การแก้หนี้มันไม่มี pattern มันไม่มี format มันขึ้นอยู่กับหน้างานมันขึ้นอยู่กับหน้างานจริงๆนะคืออะไรมาก่อนมาหลังค่อยว่ากันแต่คุณหลักสำคัญที่สุดคุณต้องพร้อม อาวุธที่คุณจะไปสู้เขาคืออะไรรู้ไหมคือเงินที่คุณมีอยู่หน้าตัก ถ้าคุณมีเงินเก็บอยู่ในหน้าตักเนี่ยคุณคุณจะหนึ่งเลยถ้าเกิดคุณมีเงินเก็บพร้อมที่จะสู้กับเจ้าหนี้นะหนึ่งเลยคือคุณจะมีความมั่นใจในการต่อรองกับมัน คุณจะมีความมั่นใจในการต่อรองกับมันคุณจะเสียงดังฟังชัด คุณจะมีแนวทางที่ชัดเจนออกจากหัวสมองคุณ เพราะคุณมีเงินอยู่แล้วคุณมีเงินอยู่แล้วแสนสองแสนน่ะสมมติคุณมีเงินอยู่แสนนึงคุณมีหนี้อยู่ หกแสนเอ้าไม่เป็นไรเป็นหนี้หกแสนไม่เป็นไรแต่กูมีเงินอยู่สดอยู่แสนนึงเพราะกูเก็บแล้วกูไม่ได้จ่ายหนี้พวกมึงมา เจ็ดแปด เดือนกูมีเงินเก็บแสนนึงเว้ย แต่แต่อีกคนไม่มีเงินเก็บหาอะไรเลยอ่ะ แม่งความรู้สึกแม่งไม่เหมือนกันนะ ไอ้ลูกหนี้ที่มีเงินเก็บแสนนึงอ่ะเอามาเลยเอามาเลยบัตรนี้มา เท่าไหร่เท่าไหร่ลดดอกเบี้ยไหมลดให้ได้ไหม ลดได้ลดได้ปิด <laughs> ลดไม่ได้เอาไม่ลดไม่ได้ยังไม่คุยอ่าและเรารู้ตัวแล้วนี่เราจะโดนฟ้องเรามีทรัพย์สินแล้วเราตีออกหมดหลอนหมดก่อนแล้วเราไม่กลัวแล้ว นะ นี่นี่คือต้องการต้องทำวิธีการประมาณนี้นะครับครับข้อต่อมานะฮะก็คือ หาทางเจรจากับธนาคารนะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้เมื่อเป็นหนี้ก็ต้องอย่ากลัวที่จะต้องเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ธนาคาร การเลือกเข้าไปคุยกับธนาคารจึงถือเป็นวิธีการที่ดีที่สุดเพื่อขอประนอมหนี้และทำการตกลงกับธนาคารในการปลดหนี้ที่มีทั้งหมดใหม่เช่นการขอปรับลดดอกเบี้ยชั่วคราวการขอจ่ายแค่ดอกเบี้ยชั่วคราวการขอหยุดชำระหนี้ชั่วคราว นะอะไรก็ว่าไปนะแต่ข้อแรกนี่ก็ยากแล้วนะผมบอก <laughs> ไม่ข้อแรกข้อนี้ข้อนี้ข้อแรกๆที่พูดมาเนี่ยก็ยากแล้วนะเพราะว่าอะไรวะโทรไป อยากจะปรับโครงสร้างหนี้โทรไปที่ call center แต่ละธนาคารแม่งก็พูดไม่เหมือนไม่รู้เรื่องอะไรเลย ยังปรับไม่ได้นะคะเพราะพี่ยังไม่เป็นหนี้เสียพี่ต้องเป็นหนี้เสียก่อน แม่งแล้วมึงมาพูดคำพูดสวยหรูทำไมว่าไอ้พวกแบงค์ชาติไอ้พวกอะไรพวกเนี้ย คุณไปคุยกับธนาคารก่อนเลยคือไอ้พวกหนี้บัตรเครดิตพวกเนี้ยส่วนใหญ่พวกเนี้ยคุยก่อนไม่ค่อยได้ แต่เป็นหนี้บ้านหนี้สินเชื่อธุรกิจอันนี้เข้าไปคุยได้แต่พวกหนี้บัตรคุณลองโทรไปดิเออผมมีหนี้บัตร เต็มวงเงินมา เจ็ดแปด ปีแล้วไม่หมดไม่ลดหนี้ที่ผมอยากจะปรับโครงสร้างหนี้ เออเดี๋ยวขอเช็คหมายเลขบัตรนะขอแสดงตัวตนนะหมายเลขบัตร อ่าประชาชนหมายเลขบัตรเครดิตเออพี่เป็นลูกค้าปกติอยู่นะฮะพี่ยังไม่สามารถปรับโครงสร้างหนี้ได้อืม เป็นซะอย่างนี้แหละ นะแต่ข้อนี้คือเขาบอกเขาบอกว่าให้ไปคุยกับธนาคารเอ้าก็ว่ากันไปผมอ่านให้ฟังแล้วกันแต่ว่าข้อนี้มันเป็นอะไรที่ทำค่อนข้างยากอะส่วนใหญ่ก็แบบ ต้องเป็นหนี้เสียก่อนนะคะอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ผมข้อนี้ผมผ่านดีกว่านะ ต่อมาเขาบอกว่าปรับแผนการใช้จ่าย การการใช้จ่ายเงินค่าใช้จ่ายคุณอะประจำเดือนใหม่อันนี้ก็เกี่ยวเนื่องกับตรงนั้นอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วคือนี้ก็คือคุณต้องประหยัดอะ คุณต้องประหยัด แล้วก็มีกรอบ วินัยการใช้เงินกับตัวเองค่อนข้างสูง ผมเคยเป็นอยู่ช่วงนึงนะแบบนั้นน่ะ แม่งโคตรอึดอัดเลยอันนี้พูดตรงๆ คือเงินแม่งก็ไม่ค่อยมี หนี้แม่งก็เยอะ <laughs> แม่งต้องแบบอยู่ในกรอบอะอยู่ในกรอบจริงๆแล้ว แต่ว่าช่วงนั้นเราก็มีความรู้สึกว่ากูก็อยู่ได้นี่หว่า เออแต่คือแบบ พูดจริงๆนะคือ แม่งไปเดินห้างแม่งกินแต่ฟู้ดคอร์ทอะ <laughs> แต่ไปเดินห้างนะไปเดินห้างแต่ไม่ต้องซื้ออะไรอะเดินเล่นเฉยๆแล้วไปกินแต่ฟู้ดคอร์ท เออคือแบบกินคูปองไม่เกินไม่เกินร้อยอะอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แต่ว่าชีวิตก็ก็ดีแต่ มันอึดอัดกันนะ <laughs> เอาเป็นว่าอ่ะคุณก็ต้องทำแหละถ้าเกิดคุณมีรายจ่ายเยอะเกินไปมากกว่า รายได้ไม่ได้คุณต้องมีคุณต้องมีรายจ่ายให้ให้น้อยกว่ารายได้เยอะๆเพื่อที่คุณจะได้มีเงินส่วนต่างตรงนั้นเอามาจ่ายหนี้ นะครับคุณต้องปรับแผนการใช้ชีวิตใหม่หมดเลย นะครับ ข้อสุดท้ายคือบอกว่าให้ศึกษาวิธีการ ลดช่วยลดหนี้นะเขาบอกว่าหากพูดถึงหนี้สินเนี่ยแน่นอนว่าต้องมาพร้อมกับดอกเบี้ย นะถ้าปล่อยไว้เรื่อยๆเนี่ยจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ ซึ่งในข้อนี้แนะนำให้รู้จักวิธีการลดภาระดอกเบี้ยจากการรีไฟแนนซ์อันนี้ก็อันนี้ก็ อันนี้ก็เลอะเทอะละ คือถ้าเกิดเป็นหนี้เยอะๆจะรีไฟแนนซ์ไปรวมหนี้ไว้ก้อนเดียวผมว่ามันก็ทำได้แต่มันก็ไม่ง่ายหรอก เออมันก็ไม่ง่ายหรอกแล้วบางคนก็ผมแนะนำนะอย่าไปทะลึ่งทำนะคือแบบบางคนเป็นหนี้บัตรเครดิต บัตรกดเงินสดนู่นนี่นั่นเยอะแยะหมดเลย นะแต่บังเอิญบังเอิญไปหลงกลธนาคารธนาคารบอกมีบ้านอยู่ไหมมีบ้านอยู่โฉนดลอยๆไหมของคุณพ่อคุณแม่ก็ได้เอามาเข้าแบงก์สิ แล้วก็เอาเงินจากแบงก์ปิดหนี้บัตรรวมหนี้ก้อนเดียวมามาเป็นหนี้บ้านก้อนเดียวบ้านก็ยังมีอยู่นะดอกเบี้ยบัตร สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาเป็นหนี้บ้านดอกเบี้ย สิบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง ถูกกว่ากันตั้งเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ประหยัดประหยัดไปปีละเท่านู้นเท่านี้ ก็จริงของเขาก็จริงของเขา เออจริงนะถ้าเกิดคุณมีวินัยอย่างนั้นจริงๆคือผมก็เห็นด้วยนะถ้ามีหนี้บัตรทั้งหลายรวมๆกันแล้วมาเอาบ้านไปเข้า เอาเงินมาปิดหนี้บัตรแล้วไปผ่อนบ้านอย่างเดียวทั้งๆที่บ้านเนี่ย คุณพ่อคุณแม่เราผ่อนไว้หมดแล้วอ่ะคุณก็เสือกทะลึ่งไปเอาบ้านที่คุณพ่อคุณแม่อุตส่าห์ผ่อนหมดเอากลับไปเป็นหนี้แบงก์อีกอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าเกิดเงินที่ได้มามันเป็นดอกเบี้ยที่ถูกกว่าไอ้หนี้ของคุณแล้วคุณพ่อคุณแม่คุณเต็มใจคุณพ่อคุณแม่คุณต้องเซ็นค้ำประกันให้หรือว่ากู้ร่วมกับคุณ เตือนกันแค่ว่า ถ้ามีหนี้บ้านไม่มีหนี้บัตรแล้วเพราะเอาไปปิดแล้วก็อย่าทะลึ่งไปสร้างหนี้บัตรอีกอย่าซ่าเพราะว่าไอ้เนี่ยคือบ้านของคุณ บ้านที่คุณพ่อคุณแม่คุณผ่อนมาหมดแล้วอุตส่าห์ผ่อนจนหมดคุณแม่งเอาไปติดหนี้อีกรอบนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ตระหนักไว้นะหนี้ที่ไม่มีหลักประกัน คือคลีนโลนคือหนี้ไม่มีหลักประกันพวกบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดสินเชื่อบุคคลสินเชื่ออะไรทั้งหลายเนี่ยมันไม่มีหลักประกัน นะแต่เสือกเอาหลักประกันที่คุณพ่อคุณแม่มีอยู่ไปเข้าแบงค์เพื่อเอามาจ่ายหนี้ที่ไม่มีหลักประกันนี่ผมก็ถือว่าไม่ไม่ถูกต้องเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้ากรณีแบบนี้นะ สมมุติถ้าเกิดคุณเป็นหนี้เสียอะไรขึ้นมานะมันก็ไปยึดบ้านหลังนี้ไม่ได้เพราะบ้านหลังนี้มันชื่อคุณพ่อคุณแม่คุณไม่ชื่อคุณ แต่นี่คุณเอามันเอามาผูก เอามาผูกโยงกันให้กลายเป็นหนี้กันไปด้วยก็ก็แล้วแต่แต่ว่า มันก็ช่วยได้มันก็ช่วยได้เอาเอาบ้านไปเข้าเพื่อเอาเงินปิดมันช่วยได้แต่คุณต้องมีวินัยและคุณต้องรีบ จ่ายหนี้คืนแบงค์เพื่อที่จะเอาบ้านหลังนี้ไปคืนคุณพ่อคุณแม่เหมือนเดิมว่าพ่อผ่อนบ้านหมดแล้วคืน ขอบคุณมากครับที่เอาบ้านมาค้ำให้ผมก็ว่าไป นะครับ นี่คือวิธีการต่างๆนานาที่เอามาฝากกัน นะครับจากเว็บไซต์ money guru dot co dot th นะฮะ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับคลิปวันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะน่าจะเป็นก็มากนะ <laughs> นะแต่ว่าผมไม่ได้คิดเองนะก็ต้องบอกก่อนเอามาจาก money guru dot co dot th นะฮะไม่ค่อยไม่ค่อยคิดเองละคือ ก็รู้แหละแต่เป็นคนที่แบบ อ่านเรื่องราวเยอะแยะเอามาเป็นหัวข้อเล่าให้ฟังนะบางทีก็ไปเอาเรื่องคนอื่นมาแต่เราก็ใส่ ความเป็นตัวเองเข้าไปหน่อยนิดนึงนะครับต้องขออภัยเกิดมีคำไม่ค่อยเหมาะสมหรือสุภาพนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับสวัสดีครับ